คำเตือนนะครับ ปลูกไผ่เก้าดาวที่อีสานไม่ค่อยโตนะครับ เทียบเทียบกับอันนี้ไผ่ยักษ์เมืองน่านเมื่อกี้ นี่ไผ่ช้างมน ฟ้ามนเพาะเมล็ดนะครับ นั่นนะครับไผ่เก้าดาว ที่โต ดีหน่อยก็จะเป็นเก้าดาวหนามน้อยนะครับ ตัวนี้ เก้าดาวทั้งห้าเราสั่งมาจากเมืองเลยก็โตดีแต่เพราะ เก้าดาวหนามน้อยนะครับ ส่วนเก้าดาวธรรมดาไม่โตนะครับ อันนี้คือความลับที่ คนขายกิ่งพันธุ์เขาไม่ได้บอกเรานะครับ นี่เป็นเก้าดาว หนามน้อย โตดีโตสวยนะครับ ที่อีสานนะครับ ถ้าปลูกแบบไม่มีระบบน้ำนะครับ แนะนำให้ ไม่จำเป็นก็อย่าซื้อมาปลูกนะครับเก้าดาวน้ำ